สวัสดีค่ะ ได้วันเวลาดีๆ ที่จะมาเริ่มส่งต่อความรู้ในการออกแบบเครื่องประดับกันนะคะ ทุกสิ่งที่รู้ทุกเรื่องที่มี จะมาบอกต่อให้ได้รู้กัน มาเป็นเพื่อนกัน เรียนรู้ไปด้วยกันกับเรา ปณ.สารบุญที่ OKchanthaburi TV กันนะคะ จะพาวาดจะพาคิดจะพาทำให้ได้รู้ครบครันครบเรื่องเครื่องประดับกันเลย ว่าในเรื่องเครื่องประดับแล้ว ยังไงยังไงก็อยู่คู่กับชีวิตคนในสังคมไปตราบนานเท่านานว่าไหมคะ ทั้งในแง่สังคม วัฒนธรรม ธุรกิจ เศรษฐกิจ เครื่องประดับอยู่กันไปยาวๆได้เลยจ้า ตราบใดที่ยังมีสังคม ยังมีความชอบ ความอยากสวย อยากหล่อ อยากเท่ดูดี มีสุนทรียะในการแต่งตัว ส่งเสริมบุคลิกได้ไม่น้อยก็มากเลยค่ะ ที่เห็นสำคัญที่สุดที่ทำให้การออกแบบเครื่องประดับ ยังจำเป็นอย่างมากในธุรกิจเครื่องประดับก็คือ ความชอบของคนเรานี่แหละค่ะ เห็นแล้วชอบ เห็นแล้วใช่ นี่ก็เป็นพื้นฐานหลักสำคัญทีเดียว ในการตัดสินใจเลือกเครื่องประดับสักชิ้น โดยปัจจัยอื่นๆก็จะตามมาในการตัดสินใจว่า เอาละนะ แบบนี้ชิ้นนี้แหละ ใช่เลย เลือกเลย ซื้อแล้วนะ จะเห็นได้ว่า ธุรกิจเครื่องประดับแบรนด์ดังต่างๆ มักจะโชว์ New Collection New Trend กันอยู่เสมอๆเลยค่ะ การส่งต่อความรู้นี้เป็นสิ่งที่คิดมาตลอดในชีวิตการทำงาน และก็ถึงเวลาตกผลึกแล้ว และในครั้งนี้ได้ทำให้เกิดขึ้นจริงตามที่คิดได้สักทีค่ะ ต้องการที่จะส่งต่อความรู้ ส่งต่อทุกๆสิ่งที่รู้ เท่าที่จะถ่ายทอดส่งต่อได้ ตลอดการทำงานเป็นลูกจ้างในบริษัทส่งออกเครื่องประดับ ตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2543 จนจบการเป็นลูกจ้างในช่วงพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 กับ 3 บริษัท เป็นตั้งแต่ฝ่ายขาย รับลูกค้า ฝ่ายผลิต และที่ทำยาวนานในท้ายที่สุด ก็คือคนวาดแบบ คนออกแบบหรือ Jewelry Designer ตามแต่จะเรียกกันไปนะคะ ก็หมดวาระที่เหมาะที่ควรของการเป็นลูกจ้างแล้วในปัจจุบัน แต่ยังอยู่ในแวดวงเครื่องประดับ อิสระเสรีกันไปตามอายุตามกาลเวลาค่ะ จึงอยากแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้มาในการเรียนการทำงาน กับสิ่งที่คิดว่าทำได้ดีมาตลอดของชีวิตการเรียนการทำงาน ในเรื่องของการออกแบบเครื่องประดับ รวมๆก็ 25 ปีนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์สำหรับผู้ที่จะรับไป ผู้ที่สนใจหรือผู้ผ่านมาได้รับรู้ก็ดีค่ะ ลองมาดู ลองมาฟัง ลองมาทำตามฝึกตาม เข้ามาดู มาฟัง มาฝึกทำตามดูนะคะ นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ เข้ามาดูให้ผ่านหูผ่านตา อาจได้นำไปเป็นงานยามว่าง เป็นสิ่งที่นำไปใช้ได้จริง เป็นอาชีพได้จริงกันก็ได้ สิ่งที่จะได้เห็นได้ฟังจะได้รู้กันต่อไป จะวางแนวทางเนื้อหาไว้แบบครบๆ ในเรื่องการออกแบบเครื่องประดับ มาตามดูตามฟังมาลองฝึกคิดฝึกวาดกันนะคะ เมื่อวาดแล้วมาเก็บเป็นผลงานกัน จะเป็นศิลปินออกแบบเองผลิตนำเสนอขายเอง หรือนำไปสมัครงาน เมื่อเรามีผลงานไปโชว์ เราเข้าใจงาน เรามีผลงาน เราทำได้จริง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานค่ะ เมื่อมาดูมาฟังก็อย่าไปเทียบอะไรกับที่ใดผู้ใดเลยนะคะ เพราะตั้งใจมาส่งต่อสิ่งที่รู้ สิ่งที่มี สิ่งที่เป็น จากประสบการณ์ทำงานที่มีมาตลอดมากกว่า 20 ปี สิ่งใดดีดีต่อใจตนก็รับนำไปปรับใช้ สิ่งใดไม่สบในอารมณ์ใจก็ทิ้งไว้ที่เดิมที่ได้ฟังได้ดูนี่นะคะ เพียงอยากแบ่งปันเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านที่รับไป ก็ได้มาแนะนำเบื้องต้น และชวนมาดูมาชมผลงานที่วาดไว้และผลิตเป็นชิ้นงานสำเร็จไปพลางๆกันก่อนนะคะ คลิปหน้ามาตามกันต่อกับแนวทางเนื้อหาในการส่งต่อจะมีอะไรบ้าง การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้จะต้องรู้อะไรกันบ้าง มาเป็นเพื่อนกันมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ดีต่อใจตนนำไปปรับใช้ สิ่งใดไม่สบอารมณ์ใจก็วางไว้ที่เดิมนะคะ เพียงอยากแบ่งปันเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยจริงใจ พบความสุขใจยิ้มได้ใจกายแข็งแรง ตามกันต่อในคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ